A E I O U
อะไรเนี่ย
A E I O U A U A U A U
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
วันนี้บรรยากาศดีจังเลย เฮ้ย ใครเอากล่องมาไว้กลางสนามเนี่ย แล้วเป็นกล่องใหม่ด้วยนะดูสิ ใหญ่มากเลยอ่ะ หืม น่าอยู่จังเลยอ่ะ อ๋อ คิดออกแล้ว งั้นเดี๋ยวเราอะไปหาขนมกับน้ำมานั่งกินในกล่องนี้ดีกว่า เฮ้ยรีบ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  นี่เอากระเป๋ามาด้วยเพราะเราอะเตรียมขนมมาเยอะมากเลยอะงั้นเข้าไปในกล่องเลยละกัน โห ข้างนอกดูเล็กแต่ข้างในก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย วางกระเป๋าก่อนดีกว่า นั่งสบาย เฮ้ย เอาขนมมากินหน่อยดีกว่า หิวขนมแล้วเนี่ย อืมอืม ขนมเตรียมอะไรบ้างอ่ะมาอันนึงแล้ว ต่อไปน้ำ น้ำอยู่ไหน เอ้า อย่าบอกนะว่าเราไม่ได้เตรียมน้ำมาด้วยอ่ะอ๋อแย่เลย งั้นออกไปเอาน้ำหน่อยดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆกล่องก็ปิดเองล่ะ เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ยอย่างนี้ อย่าบอกนะว่าเราติดอยู่ในกล่องอะโอ้ ไม่น่าเข้ามาเลยเรา ติดอยู่ในกล่องเลยเหรอเนี่ย แสดงว่าเราก็ต้องรอคนมาช่วยสิ แล้วใครจะไปรู้แล้วว่าเราอะออกมาอยู่ข้างนอกอะ ฮะจะทำไงดีเนี่ย จะมีใครรู้ไหมเนี่ยว่าเราอะติดอยู่ในกล่องกระดาษอะ ไงดีอะอ๋อ เราลืมไปว่าเราอะเอา iPad ไปด้วยนี่นา งั้นโทรติดต่อพี่ฟิล์มดีกว่าเพราะพี่ฟิล์มมันจะมาช่วยเรา iPad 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 อยู่นี่ iPad อยู่นี่ รีบโทรเลยรีบโทรเลย โอเคมาละ โทรแล้วโทรแล้วเฮ้ยขอให้รับเถอะ อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่ากล่องกระดาษที่เราอยู่ตอนนี้ไม่มีสัญญาณจะทำยังไงดีเนี่ย อ๋อ งั้นหาสัญญาณก่อนละกัน ตรงนี้ มีไหมมีไหมไม่มี ตรงนี้ตรงนี้ ไม่มี ตรงไหนมีเนี่ย ตรงนี้ตรงสูงๆแล้วกัน มีไหม ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มี อย่าบอกนะว่าในกล่องนี้ไม่มีสัญญาณสักที่เลยอะโอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ยแสดงว่าเราต้ ต้องติดอยู่ในนี้ไปตลอดแน่เลยอะ
เอ๊โฟกัสอยู่ไหนเนี่ย นี่เราก็ตามหามาพักนึงแล้วนะหาไม่เจอสักทีเนี่ย แม่ให้ตามไปกินข้าวเนี่ยหาในห้องน้ำก็ไม่เจอหาในห้องก็ไม่เจอ ห้องเล่นเกมก็ไม่เจอเฮ้ยกันอยู่ไหนเนี่ยตามหาพักนึงแล้วเนี่ยสงสัยต้องตะโกนเรียกแล้ว โฟกัสโฟกัส โฟกัสอยู่ไหนโฟกัสโฟกัส
เฮ้ย
อยู่ไหนโฟกัส ออกมากินข้าวเร็วไม่ให้ตามไปกินข้าวเนี่ย
เฮ้ย เสียงพี่ฟิล์มนี่ในที่สุดพี่ฟิล์มก็มาแล้วพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มช่วยโฟกัสด้วยโฟกัสติดอยู่ในกล่องช่วยพาโฟกัสออกไปทีพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มช่วยโฟกัสด้วยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มช่วยโฟกัสด้วยช่วยโฟกัสด้วยโฟกัสติดอยู่ในกล่อง
ออกมาเร็ว เอ๊ะ เฮ้ยเสียงมาจากในกล่องนี่ เอ๊ะติดอยู่ในกล่องบอกทำไมเนี่ยเออรู้แล้วโฟกัสอยู่ในกล่องอะออกมาสิ
พี่ฟิล์มโฟกัสออกไม่ได้จริงๆพี่ฟิล์มช่วยโฟกัสด้วย
ฮะ คนบ้าเลยออกจากในกล่องไม่ได้เนี่ยโฟกัสเลิกเล่นได้แล้วไปเร็วกินข้าว
พี่ฟิล์มเปิดกล่องให้โฟกัสหน่อยโฟกัสออกไม่ได้จริงๆ
อ่าโอเคโอเคอะไรของโฟกัสเนี่ยกล่องแค่นี้ออกมาไม่ได้ อ่ะ อะไรเนี่ย ออกมาโฟกัส เฮ้ย อะไรอะ ทำไมในกล่องมันมืดๆไม่เห็นมีใครเลยอะแล้วเสียงเมื่อกี้มาจากไหนอะ ผีหลอก
พี่ฟิล์มช่วยโฟกัสด้วยพี่ฟิล์ม
เฮ้ย เสียงมาจากในกล่อง ทำไงดีเพื่อน
พี่ฟิล์มเข้ามาหน่อยพี่ฟิล์ม
ผมว่านะผมน่าจะเข้าไปในกล่อง เพื่อนกดไลค์ผมหนึ่งที
พี่ฟิล์มช่วยด้วยพี่ฟิล์ม
โอเค ผมรอเข้าไปนะทุกคน อ่าแป๊บนึงโฟกัส
เร็วๆนะ
โฟกัส
พี่ฟิล์ม
ลงมาได้ในนี้เนี่ย รู้ไหมเนี่ยฟิล์มตามหาโฟกัสทั่วบ้านเลยเนี่ยหากันไม่เจอสักทีเนี่ยฮะ
เออ พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มรู้ไหมว่าพี่ฟิล์มมาลงมาในกล่องอ่ะคือในกล่องเนี้ยมันออกไปไม่ได้แล้วนะพี่ฟิล์ม
อืม ออกไปไม่ได้ไร้สาระโฟกัสรีบขึ้นไปข้างบนเร็วเนี่ยนะแม่เนี่ยให้ฟิล์มมาตามโฟกัสไปกินข้าวเนี่ยแล้ววันนี้นะแม่ทำอาหารน่ากินมากๆเลยโฟกัสไปข้างบน
เออ ขึ้นไปลองขึ้นไปลองขึ้นไปไม่
โอ้ย
บอกแล้วขึ้นไปไม่ได
โอ้ย โอ้ย้ เจ็บอะไรเนี่ย
ก็บอกเลยขึ้นไปไม่ได้แล้วพี่ฟิล์มจะลงมาทำไม
เฮ้ย มันมันไม่ได้อะ
โหพี่ฟิล์มก็โฟกัสบอกแล้วไงว่าเข้ามาในนี้มันออกไม่ได้แล้วพี่ฟิล์มก็จะกระโดดเข้ามาทำไมเนี่ย
เฮ้ย เอ้าฟิล์มไม่รู้อ่ะโฟกัสโฟกัสออกไม่ได้ฟิล์มก็ไม่เชื่อไงใครจะไปเชื่อล่ะ
โอ้ย
โอ้ยอะไรของโฟกัสเนี่ยโหแต่วันนี้นะแม่ทำอาหารน่ากินมากเลย
แล้วพี่ฟิล์ม
ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
แล้วพี่ฟิล์มรู้ไหม
ว่า
ว่าในนี้ไม่มีสัญญาณด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่โฟกัสลองโทรไปดูแล้วไม่มีสัญญาณบอกได้ไง
เฮ้ย
โฟกัสลองหาสัญญาณรอบกล่องละ
ของฟิล์ม ก็ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ย พี่ฟิล์ม
กรรมอะไรเนี่ย
เนี่ยโฟกัสอะลองหาสัญญาณทั่วนี้เลยนะไม่มีเลยพี่ฟิล์ม
แล้วเราจะออกไปยังไงเนี่ยโฟกัส
นั่นสิจะออกไปยังไงล่ะน่าจะต้องรอคนมาช่วยแหละ
รอคนมาช่วยเขาคงไม่ลงมาเหมือนฟิล์มใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยพี่ฟิล์มแต่โฟกัสหิวแล้วว่ะ
ก็
เฮ้ย แต่โฟกัสเต็มขนมมา
ใช่เหรอ
นี่อันนี้
อ่ะนี่
เอ้ยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มไม่ได้มีแค่นั้นนะพี่ฟิล์มไม่ได้มีแค่นั้น
อ่ะฮะ
นี่ไงอันนี้ อืม
ฮะขนม
นี่ไงเยลลี่ลูกตา
อ๋อ โอ้ยโฟกัสทำไมไม่เอาขนมปังอะไรอะไรอย่างพวกนี้มา
ของพี่ฟิล์มก็ตอนแรกอะโฟกัสไม่รู้นี่ว่าโฟกัสน่าจะมาติดอยู่ในกล่องแบบเนี้ยถ้าเกิดโฟกัสรู้นะสงสัยโฟกัสอะคงยกตู้เย็นเข้ามาแล้วแหละพี่ฟิล์ม
ฮะ โอ้โหอะไรเนี่ยมีเจ็บขนมอย่างเงี้ยนะ
พี่ฟิล์ม กินกินไปเถอะกินเยลลี่ลูกตาดีกว่า
มันจะอิ่มไหมเนี่ย
ก็กินไปก่อนนะพี่ฟิล์ม
โอ้ยถ้ารู้งี้นะพิมพ์ปล่อยให้กัดติดไว้ที่นี่แหละ
ทำไมอะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นกินก็ได้
กินด้วย
เมื่อไหร่จะมาช่วยกันนะ เขารู้ไหมเราติดอยู่ในนี้ อืม
เออ
อืมอุตส่าห์กินข้าว ก็มากินขนม อืม
พี่ฟิล์ม
อืม
กินบ้าง เอาพี่ฟิล์มหมดแล้วเหรอ
อืม
อ๋อพี่ฟิล์มทำไมพี่ฟิล์มไม่แบ่งโฟกัสบ้างพี่ฟิล์มรู้ไหมโฟกัสกินไปน้อยมากเลยเนี่ย
ใช่ เอาเหรอคุณก็การกินไปเยอะแล้ว
เฮ้ยได้นี่ต่อไปกินเยลลี่ลูกตาดีกว่า
อืม
เยลลี่ลูกตาเนี้ยปลอดภัยพี่ฟิล์มเพราะเป็นของแท้อ่ะนี่นี่อ่ะ
อือฮึ <laughs> โอเคโอเคโอ้
โอ้ยตกใจ
อืม
เฮ้ย
นี่
ฟิล์มแกะได้ไงอ่ะ
ว้าวใช้มือแกะ ใช่มาแกะให้มาแกะให้มา
โอ
เอามากินนี้ก็ได้นะ
้ อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่า หูยน่ากินนะเนี่ย
กินเลยพี่ฟิล์ม
ฮะ อืม
โอ้
อืม
ยใจฟิล์ม
อืม
ฮะ
อร่อยมากเลย อืม กินไหมไม่เหมือน อืมอืม ทำงานกัน
อร่อยนะ
อืม
กินอีกก็ได้ไม่ฟิล์ม
อืม
เนี่ยโฟกัสเอาใส่กระเป๋าดินสอ POP IT มาด้วยเนี่ย
อืม อืมเมื่อไหร่จะมีคนมา
อ่ากินอิ่มแล้วนะพี่ฟิล์มเนาะ
อืม
เนี่ยพี่ฟิล์ม
อืม
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วยังไม่มีใครมาช่วยเราเลยพี่ฟิล์มจะทำยังไงดีเนี่ย
นั่นสิเฮ้ยโฟกัสอย่างนี้ลูกตาหมดยังอ่ะ
อ่ะ ใกล้จะหมดแล้ว
อย่าเพิ่งกินต่อนะโฟกัส
ทำไมอ่ะ
ลองคิดนะโฟกัสถ้าเกิดว่าเราอะติดอยู่ในที่เนี้ย
อืม
นานมากอะ
อือ
ทำไงอะ
โอ้ถ้าเกิดเราติดอยู่ที่นี่นานมากแล้วเราไม่มีอะไรกินนะพี่ฟิล์ม
ใช่
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ดีกว่าพี่
เก็บไว้กินก่อน อืม
เก็บไว้ในกระเป๋าแล้วกัน
อืมโฟกัสเอ้ยมีขนมด้วยเหรอ
อืมนอนเก็บเก็บไว้กินเก็บไว้กินเก็บไว้กิน
เราอยากกินนะ ก็ได้โอเค
โอ้พี่ฟิล์มจะทำยังไงดีอ่ะ
มันก็ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส
เฮ้ยพี่ฟิล์มงั้นถ้าเกิดมีคนมาช่วยโฟกัสว่าก็ดีนะ
ก็ดีไงแต่ตอนนี้เราติดอยู่ในนี้ทำไงได้
ลองเรียกไหมลองเรียกไหมลองเรียกแม่เผื่อแม่จะได้ยิน
อ่ะลองดูลองดูมา
หวังว่าแม่จะไม่ตกมาในนี้นะ
แม่ก็ไม่เข้ามาแน่นอน
อ่ะแล้วนะหนึ่งสองสามแม่ช่วยด้วยแม่จ๋า
แม่ แม่ด้วยมันติดอยู่ในนี้แม่
แม่จ๋า แม่
แม่อยู่ในนี้แม่
แม่แม่
แม่มันติดอยู่ในนี
แม ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
หืม
นี่เราก็เรียกแม่ดังสุดเสียงแล้วนะแม่ยังไม่ได้ยินอีกเหรอเนี่ย
เจ็บคอเลยอะนั่นดิ
ยังไงดีอะ
ทำไงดีอะ
เฮ้ยเอางี้ไหมระหว่างเราให้คนมาช่วยเรามาเล่นเกมกันไหมพี่ฟิล์ม
อืม เออได้หาเกมมาฆ่าเวลาดีกว่าไม่ได้ผ่านไปเร็วๆมามา
เฮ้ย เล่นเกมนี้ไหม A E I O U กับไหมพี่ฟิล์ม
เล่นยังไงอะขนาดพี่แค่เนี้ย
A E I O U
อะไรเนี่ย
A E I O U A U A U A U
ตายไปมากตายไปมาก
พอแล้วพอแล้วไม่ไหว
ตายไปมาก เฮ้ย เอ้ย เอ้ยไอโอ โย อะไรเนี่ยเล่นได้ที่ไหนนะฮะขนาดห้องแค่นี้เอง
เฮ้ยเล่นดีกว่าพี่เบมโฟกัสเตรียมอะไรมาเนี่ยอันนี้ไง
อะไร
pop it อันนี้
เฮ้ยอันนี้เหมือนพี่เคยเห็นในนั้นเลยใน YouTube
ใช่
เล่นยังไงอะอันนี้อะไรเงินอะโฟกัส
ขอลอง อ๋อลูกเต๋า
ลูกเต๋าดิ
มาเรามาแข่งกันดีกว่า
ได้เล่นยังไงอะ
ก็เดี๋ยวเราจะทายลูกเต๋านะพี่ฟิล์ม
อือฮึ
อ่ะสมมติว่าโฟกัสได้เลขหกอะไรอย่างเงี้ยโฟกัสก็ต้องกด
อ่ะไปเดี๋ยว
pop it หกอ่ะถ้าเกิดใครกดบวกกล่องคนนั้นชนะ
อืมโอเค
โอเค
ได้อ๋อ ก็คือว่าอันนี้มันจะมีว่ามีอยู่เท่าไหร่เนี่ยมีหกสิบ
หกสิบ
ให้กดใช่ไหม
อ่ะฮะ
ก็คือสมมติลูกเต๋าออกหกเราก็ต้องกดหกอันใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดได้หนึ่งก็ต้องกดหนึ่งอัน
อ่าใครหมดก่อน อ่ะใครกดหมดก่อนชนะ
นะฮะใครกดตรงนี้มาก่อนชนะอ่ามา
โอเค
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอเคการเริ่มก่อนเลย
ขอให้ดวงดีๆเถิด สอง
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 อ่าการกดไปสองแล้วใช่ไหม
อ่ะฮะสองอันสองอัน
โอเคโอเค โอเคมา
ตื่นเต้น
สามโอ้โหห่างกันเยอะเนี่ย
สาม เยอะเหรอ
นิดเดียวเอง
เนี่ยอะไรนะ
นี่มีกดไปสามแล้ว
สอง
สองนี่สองสองกดไปสองยัง
สองสองแล้วสองแล้วสองแล้ว
โอเค เจอฟิล์ม
อุ้ยอุ้ย
โอ้ได้ห้า
หนึ่ง
โอ
เฮ้ย้ โฟกัสชนะแล้วเย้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 
อะไรเนี่ย ดวงไปทำด้วยอะไรเนี่ย
เย้เย้เย้
ฟิล์มทอยลูกเต๋าอะได้หนึ่งอะ
เย้เย้เย้
ยี่สิบรอบติด
เย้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 ฮู้ฮู้
โอ้ อะไรเนี่ยโอ
ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้
้ อ่าแพ้แพ้แพ้โอ้โหอะไรเนี่ยยอมแพ้ก็ได้กันดวงดีเกิน
บอกแล้วกระดวงดี
อืม อ่ายอมแพ้ก็ได้ตานี้ให้ไปก่อนแต่สักวันฟิล์มก็ต้องชนะแหละติดเราคงติดอยู่ในนี้อีกนานนะ
โฟกัสน่าจะเป็นคนชนะมากกว่านะ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อืม
เมื่อกี้พี่พิมพูดว่าอะไรนะ
ฟิล์มบอกว่าเดี๋ยวฟิล์มสักวันฟิล์มต้องชนะแน่นอน
เพราะติดอยู่ในนี้อีกนาน
เออใช่
ฮะ เราต้องติดอยู่ในนี้อีกนานเลยเหรอพี่ฟิล์ม
มันจะใช่อะโฟกัส
ทำยังไงอะพี่โฟกัสอยากออกแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยฮะ
พี่ฟิล์มเราจะอยู่ถึงตอนไหนเนี่ยเราจะอยู่ถึงแก่เลยหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่รู้เนี่ยแต่เราคงจะออกไปได้ตอนที่มันออกไปได้ ก็ใช่ แกก็จะเพิ่งร้องดิแต่เพิ่งร้องตามเลย เฮ้ยโฟกัส มึงปวดตด ยังยังยังไม่ตดเลยโฟกัส ยังไม่ตดเลย ทำไงดีอะ
เฮ้ย พี่ฟิล์ม
เฮ้ย
พี่ฟิล์มได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงเหมือนฟ้าร้องเลยอะ
ใช่ป่ะเหรอยังไม่ได้ตดนะยังไม่ตด
เฮ้ย ฝนกำลังจะตกหรือเปล่าพี่ฟิล์ม
ใช่โฟกัสยังไม่ได้เสียงฟ้าร้อง
แล้วเราจะอยู่ได้ไหมพี่ฟิล์มเฮ้ยถ้าเกิดฝนตกแล้วน้ำไหลเข้ามาในนี้เลยพี่ฟิล์ม
เราจะท่วมขึ้นสูง
ว้า
เออบ้าไปแล้วเออเป็นบ้าไปแล้ว
พี่ฟิล์มเราไปเลยเป็นบ้าไปแล้ว
ก็ใช่ไงเราเป็นบ้าแล้วเนี่ย
ไงดีอ่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย ฝนเริ่มตกหนักเลยไหม
เฮ้ยจริงด้วยโฟกัส
เฮ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสคิดออกแล้วพออันเนี้ยเราอยู่ในบ้านกล่องกระดาษใช่ไหมพี่ฟิล์มพอเวลาฝนตกอ่ะกล่องกระดาษก็จะเปียกเราอาจจะออกไปก็ได้นะ
ฮะ อืม เออจริงด้วยโฟกัสคุณลืมคิดไปได้ยังไงเนี่ย
งั้นเราเตรียมของออกเลยไหม
อ่ะ ไป ไปยังเฮ้ยฝนตกหนักอีกหนักอีกหนักอีกเฮ้ยเราจะไม่โดนน้ำท่วมใช่ไหม
ไม่โลกพี่ฟิล์มเฮ้ยยังไงหลังคาเริ่มเปิดแล้วพี่ฟิล์ม
ได้เลยโฟกัส
งั้นลุยไปเลยพี่ฟิล์มหลังคาเปิดแล้ว
ไปไปไป ออกไปได้ยัง
ออกมาแล้วเฮ้ยออกมาจากกล่องแล้วเย้ ไปดีกว่า เฮ้ยเร็วพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มออกมาพี่ฟิล์ม
อ่า
ออกมา ออกมา พี่ฟิล์มแล้วตกเข้ามาอีกแล้ว
เฮ้ยโฟกัสเรารอดแล้วเย้อุ้ยฝนตกไปดีกว่าเข้าบ้านเร็ว
เย้